วันนี้วันที่ 28 มิถุนายนค่ะ ก็จะพามาอัปเดตกระเพราที่เราได้เพาะลงในถาดหลุมค่ะ อันนี้ก็เป็นถาดหลุมที่เราได้เพาะเมล็ดกระเพรานะคะ เราเพาะเมล็ดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมระบ่มเมล็ดก่อนเนาะ พอเมล็ดงอกเนี้ยเราก็เอามาเพาะลงในถาดหลุม ก็เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะ ต้นกล้าที่เราได้ก็ใช้ได้ค่ะ สมบูรณ์ดีค่ะ มาดูภาพโดยรวมนะคะก็มีหลายต้นที่โตสูงเกือบ1 ฟุตแล้วค่ะ พอดีไม่มีเวลามาปลูกค่ะ เขาก็โตสูงเยอะเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเอามาปลูกค่ะ กระเพราที่เราเพาะนี้มีทั้งกระเพราขาวแล้วก็กระเพราแดงค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นกล้ากระเพราเนาะ ระบบรากใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ระบบรากนะคะ แล้วก็เพาะในถาดหลุมต้นนี้อย่างหลุมนี้นี่ก็มีอยู่1ต้น การเจริญเติบโตใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านบน มีดอกออกมาแล้วด้วยนะคะ โตสูงเยอะเลย เดี๋ยวเราเอาวางในถังน้ำนี้เนาะที่เราจะปลูกนะคะ อันนี้เป็นถังน้ำที่เราได้เจาะรูแล้วนะคะ ต้นก็โตประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาสัก 2-3 ต้น จะได้เห็นการเจริญเติบโตได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ รากก็ใช้ได้เลยนะคะ ระบบรากเยอะแยะเลยค่ะ โตสูงเยอะเลยนะคะ เอาออกมาอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็โตสูงเยอะเหมือนกัน ระวางไว้3ต้นนะคะ สูงประมาณ1ฟุตค่ะ โตเยอะเลยนะคะ ถ้าดูภาพโดยรวมนี่ค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจน การเพาะเมล็ดกระเพราในเมืองหนาวนั้นเพาะไม่ยากนะคะถ้าเราเพาะในบ้านบนขอบหน้าต่างเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ พอเขาโตได้แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะเอามาปลูกลงในถังน้ำค่ะ เราก็จะเอากระเพรามาปลูกในถังน้ำนี่ค่ะ อันนี้เป็นถังน้ำที่เราได้เจาะรูแล้วนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำเนาะ ส่วนผสมของดินก็ง่ายๆค่ะ ก็มีดินจากสวนผสมปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ผสมขุยมะพร้าวค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปนิดหน่อย อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดค่ะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะ เราก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันก่อนที่เราจะปลูกกระเพราค่ะ เราก็เอากล้ากระเพราเรามาปลูกได้เลยนะคะ ระดับดินก็ระดับเดิมเนาะ เราก็ขุดหลุมแล้วก็เอากล้ากระเพราปลูกได้เลยค่ะ ถ้ารากเขาแน่นด้านล่างเนี่ยเราดึงรากด้านล่างออกนิดหน่อยก็ได้นะคะ เขาก็จะได้เดินดีเนาะ เรา ดึงนิดหน่อยด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูกลงไป เอาดินกลบค่ะ แล้วก็กดดินรอบๆปานกลางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกกระถางหนึ่งสัก 4-5 ต้นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ดึงรากด้านล่างนิดหน่อย เพื่อให้รากเขาเดินดีเนาะ ถ้าเราไม่ดึงเนี่ยรากเขาก็จะวนอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ดึงนิดหน่อย แล้วก็ปลูกลงไป อย่างเราอยู่เมืองหนาวก็ปลูกหลายต้นในหนึ่งกระถางก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็จะปลูกสัก4ต้นค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ตอนรดน้ำนี่ก็สำคัญนะคะ เราควรรดตรงโคนต้นนะคะ อย่ารดตรงใบเนาะ เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างบอบบางค่ะ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยค่ะ เนื่องจากกะเพราของเราหลายต้นเนี่ยก็มีดอกออกมาอีกอย่างต้นก็สูงเยอะเลยนะคะ เราก็จะตัดยอดข้างบนสุดออกอย่างต้นนี้เนี่ยเราก็ตัดประมาณนี้ ก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาออกยอดด้านข้างนะคะ แตกยอดออกมาเนาะ ยอดที่อยู่ด้านข้างตรงง่ามใบเนี่ยก็มีหลายยอดเลยนะคะ พอเราตัดยอดบนสุดเนี่ยอาหารก็จะไปเลี้ยงยอดที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะทำให้กระเพราของเรามีพุ่มสวยค่ะ อย่างต้นนี้เนี่ยเราก็ตัดออกมาประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ อันนี้เราเอาไปปรุงอาหารได้ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ตัดออก เราก็ตัดทุกต้นเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ตัดออก นิดหน่อย ก็ช่วยให้กระเพราของเราแตกพุ่มสวยนะคะ มีกิ่งก้านสาขาเยอะ มีใบเยอะ เราก็สามารถเก็บกะเพราไปทานได้ค่ะ หลังจากปลูกกะเพราเสร็จแล้วค่ะ เราก็ย้ายกระถางมาไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ ถ้าคุณอยู่เมืองหนาวแบบเรานะคะ จะให้ผลดีที่สุดเนาะ ปลูกในกรีนเฮาส์หรือบ้านผักค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกไป3กระถางก่อนค่ะ ก็มีกล้าเหลืออยู่ 4-5 กล้านะคะ ค่อยปลูกทีหลังเนาะ ในกรีนเฮาส์ของเรานี่ก็มีผักอย่างอื่นด้วยนะคะ นอกจากกระเพรานะคะ ก็มีปลูกแตงกวาค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาที่เหมาะสำหรับที่ปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศพลัมลูกเล็กค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสุกค่ะ